สวัสดีครับ พบกับ เรียล Review นะครับสำหรับคลิปนี้AdminPongเนี่ยก็จะมารีวิวที่สุดแล้วนะครับของหน้าจอมอนิเตอร์ 4K สำหรับคนยากอย่างผม เพราะว่าผมเนี่ยซื้อมาใช้งานเองนะครับ จากทาง DEVAIPASON ในรุ่นเนี่ยจะเป็น E2728U-Z 5,580 บาท จุดเด่นของเลยคือว่าเป็นหน้าจอ 27 นิ้วนะครับ ได้เรื่องของความละเอียดเป็น 4K นะครับ 3,840 คูณ 2,160 พิกเซล ก็ถือว่าเป็นขนาดมาตรฐานนะครับ ratio 16:9 ค่าขอบเขตสี sRGB 100% DCI-P3 94% จากการที่ผมเช็คมาเองแล้วนะ ก็ถือว่าเป็น Monitor 4K เพื่อเอาไว้ต่อจอนอก ต่อกับ Notebook ต่อกับ PC เนี่ยที่น่าซื้อที่สุดเลยก็ว่าได้ แต่จะมีจุดเด่นที่ผมชอบ หรือว่าข้อสังเกตที่ควรรู้อะไรบ้างนั้น ไปชมกันต่อได้เลยครับ จุดเด่นที่ผมชอบนะครับสำหรับตัว IPASON นะครับ Monitor 4K E2728U-Z ตัวนี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็น Monitor ขนาดที่เหมาะสมใช้งานกับ Notebook กับ PC เนี่ยถือว่าลงตัวเลยนะครับ กับราคาประมาณ 5,000 บาท ข้อที่ 2 นะครับ เป็นหน้าจอ 4K ที่ขอบเขตสูงและได้จอที่ได้ค่าขอบเขตสีเนี่ย sRGB 100% ถือว่าดีมาก ๆ ในการใช้งาน Content Creator หรือว่าในการเสพคอนเทนต์อื่น ๆ เรียกว่าช่วงราคานี้หาได้ยากทีเดียว ในที่ 3 นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการที่มันก็เป็น Monitor นะครับที่ราคา 5,000 บาท ตอบโจทย์การใช้งานพื้นฐานได้อย่างคุ้มค่ามาก ๆ เลย เรียกว่าถ้าใครงบน้อยหน่อย ต้องการหน้าจอ 4K ที่ถูกและคุ้มที่สุดตัวนี้คือคำตอบแรกและคำตอบเดียวเลยก็ว่าได้ อย่างที่ 4 นะครับ ก็ถือว่ามาพร้อมกับการรับประกัน 3 ปีนะครับจากทาง DEVA เราเนี่ยสามารถเชื่อมั่นได้เป็นอย่างดีแหละ เพราะว่าจริงแล้ว DEVA เองเขาก็เป็นร้านคอมพิวเตอร์ในไทยเนี่ยที่ทำตลาดเนี่ยมาอย่างยาวนานแล้ว แล้วก็นำเสนอสินค้าเนี่ยมาหลากหลายแล้วมาในช่วงเนี้ยเขาจะมีการนำเสนอที่เป็นอุปกรณ์ที่มันหลากหลายยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นตัว Monitor แล็ปท็อปหรือว่าอื่นๆอีกมากมายนะครับ ซึ่งบอกได้เลยนะครับว่า Monitor ตัวนี้เหมาะมากๆกับการเอาไปต่อ PC ทำงาน Content Creator ต่างๆนะครับ เพราะว่าราคามันย่อมเยาจับต้องง่ายต่อ HDMI ต่อ DisplayPort ได้ก็แล้วแต่เลยอันนี้ หรือถ้าใครใช้โน้ตบุ๊ก gaming ราคาคุ้มค่า คือสเปค CPU นะครับ ตัวการ์ดจอมันดีไง แต่ว่าหน้าจอมันแบบเป็น IPS กลางๆ sRGB แบบ 60% อะไรเงี้ย อย่างเช่นตัว Gigabyte G5 ตัวนี้นะครับ หรือว่า HP Victus 15 ตัวนี้นะครับ รวมไปถึงนะครับในส่วนของตัวพวก MSI Katana GF 63 เป็นต้น พวกเนี้ยสีจอมันจะธรรมดา คราวนี้ถ้าเราต้องการเอาไปทำงาน Content Creator ด้วย เอาเปลี่ยน panel หน้าจอเนี่ยผมว่ามันยุ่งยากไปหน่อย ซื้อจอแยก 4K นะครับ sRGB 100% ราคา 5,000 กว่าบาทง่ายกว่านะครับอีกข้อหนึ่งนะครับที่เป็นจุดเด่นก็คือแม้ว่าจะเป็น Monitor ราคาถูกคุ้มแบบนี้ แต่รองรับการใช้งาน VESA Mount เราสามารถใช้ arm อื่นๆเนี่ยมาต่อเพิ่มได้ทำให้เราเนี่ยสามารถ adjust นะครับปรับก้มเงยสูงต่ำ twist แล้วแต่เราเลย ตรงนี้ถือว่าเหนือชั้นมากกว่า Monitor ในช่วงราคาใกล้ๆกัน อย่างไรก็ตามนะครับ ก็จะมีข้อควรรู้นะ ก่อนซื้อ IPASON จอ 4K รุ่นนี้ อย่างแรกเลยที่ผมต้องบอกกันนะ โอเคแหละ มันเป็นราคาที่คุ้มค่านะครับ กับการที่เราเนี่ยได้วัสดุหรือว่าดีไซน์มาเนี่ย มันก็ธรรมดา เรียกว่าธรรมดาจริงๆนะ มันก็เป็นพลาสติกนะครับเฉยๆ ไม่ได้ให้ความพรีเมียมอะไรอย่างใดนะ หรือว่าแม้แต่มีโลโก้นะครับ IPASON แล้วก็มีภาษาจีนมาให้อย่างนี้ ด้านหลังก็มีมาให้ บางคนอาจจะแบบไม่คิดอะไรมาก ผมว่าตรงนี้ก็มองข้ามได้เลย แต่ถ้าบางคนเนี่ยต้องการ Monitor ที่มันงานเนี้ยบอ่ะ อันนี้ผมสำหรับผมนะ อย่าคาดหวังจนเกินไปนะ เพราะว่าราคาเนี่ยมันชนะทุกอย่างนะครับ ต่อมามันเป็น Monitor ที่ปรับได้แค่ก้มและเงยแค่นี้ ปรับหมุนซ้ายหมุนขวาไม่ได้นะครับ แต่ก็ถือว่างานประกอบโดยรวมเนี่ยเรียบร้อยดีแหละ แม้ว่าฐานเองเนี่ยมันจะมีความเบาซะหน่อยนะครับ หมุนอะไรก็ไม่ได้เลย fix เอาไว้เลยนะครับ แต่ก็ด้วยราคาผมโอเคกับมันอย่างที่ 3 ผมว่าเป็นเรื่องของตัวเมนูแหละ เมนูเองเนี่ยมันก็เป็นเมนูแบบเรียบง่ายนะครับ แต่ก็ไม่ friendly เท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าใช้งานได้ มันก็ไม่ถึงกับแบบใช้งานยากอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่มันก็ถือว่าถ้าเทียบกับ Monitor ที่เป็นแบรนด์ดังแล้วกัน พวกนั้นเนี่ยจะเป็นการ operate ที่มันง่ายกว่า ตัวนี้จะเป็นแบบ4 4 5 ปุ่มด้านล่าง กดปิดเปิดเอา กดเลื่อนไปมาเอานะครับ อย่างที่4นะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวการรับประกัน แม้ว่าจะเป็น 3 ปีนะครับ ก็เคลมกับทาง DEVA เอา แต่ก็เป็นแบบ 3 ปีปกตินะครับ ไม่ได้ on-site ฉะนั้นแล้วก็ถือว่าเป็นข้อควรรู้แล้วกัน ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับ ด้วยราคาผมว่าผมมองข้ามทุกอย่างไปได้หมดเลย ถือว่าน่าซื้อแล้วกันสำหรับการที่เป็น Monitor นะครับจากทางร้าน DEVA ที่ทุกคนเนี่ยผมว่าสาย PC เนี่ยสายคอมพิวเตอร์เนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว แล้วก็ในช่วงนี้เขานำเสนอเรื่องของสินค้าใหม่ๆ อย่างเช่นแล็ปท็อปหรือว่าตัว Monitor ให้เราเนี่ยมีตัวเลือกในตลาดมากยิ่งขึ้นด้วย ก็ถือว่าเป็นการ disrupt นะกับวงการ IT ที่ผ่านมาเนี่ยเวลาที่เราจะซื้อคอมพิวเตอร์ซื้อ Monitor อะไรเงี้ยราคาเนี่ยมันก็จะมีเกณฑ์ของมันอยู่ แต่พอ DEVA นะครับ IPASON เนี่ยมาทำตลาดปุ๊บเนี่ยเอ้ยไม่ว่าจะเป็นตัวแล็ปท็อปอะเนาะตัว Colorful X15 เนี่ยสเปคนะครับ Core i7 3060 Core i5 3050 ราคาก็ดีกว่าที่เป็นเจ้าตลาด หรือแม้แต่ตัว Monitor เอง ยังไม่เคยมี Monitor ที่เป็น 4K sRGB 100% 27 นิ้ว ราคานี้มาก่อนเป็นต้น ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกให้เพื่อนๆได้ใช้งานกันนะครับ ว่าถ้าใครงบจำกัดอยากได้ของดีตัว Monitor IPASON ตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยแหละ ดีไซน์การแบบนะครับของ IPASON E2728U-Z ก็บอกเลยว่ามันทำหน้าที่นะครับเป็น Monitor ได้เป็นอย่างดี มันก็ดูเฉยๆนะครับดูธรรมดาแหละเป็นพลาสติกสีดำมีพื้นผิวแบบด้านๆนะครับแล้วก็ขอบหน้าจอบางนะครับตรงกลางก็เป็นใต้หน้าจอเนี่ยเป็นโลโก้ ทางแบรนด์เขานะครับมีภาษาจีนด้วยเนาะอันนี้ด้านหลังเองก็จะเป็น IPASON แล้วก็มีโลโก้ภาษาจีนเหมือนกัน ในการประกอบและในการติดตั้งนะครับก็ถือว่าทำได้ง่ายแหละอาจจะต้องใช้ไขควงนะครับไขน็อตสัก2ตัวสักหน่อย แต่ก็เป็นการสอดเข้าไปแล้วก็ไขแล้วก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับฐานจอเองนะครับก็จะเป็นพลาสติกเหมือนกันน้ำหนักเองเนี่ยก็ถือว่ามันอาจจะมีอาการโยกเยกนิดหน่อยสำหรับผมคิดว่าคือเราไม่ได้ไปจับ Monitor อะไรบ่อยแล้วเนาะถ้ามันโยกเยกซะหน่อยผมว่าก็คงไม่ติดอะไรนะครับสามารถปรับก้มเงยได้ที่ด้านหลังมีช่องสอดเก็บสายได้ประมาณหนึ่งนะครับตัวเครื่องเองนะครับโดยรวมก็จะเป็นสีดำทั้งหมดตัวเมนูเองนะครับก็ถือว่ามีการรองรับการใช้งานพื้นฐานได้อย่างดีนะครับปรับซ้ายปรับขวาปรับความสว่างปรับ contrast นะครับทุกอย่างเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีตามมาตรฐานของ Monitor 27 นิ้วในช่วงราคานี้จริงๆนะผมไม่คาดหวังอยู่แล้วเรื่องของตัวตรงนี้แต่ก็ต้องบอกให้รู้กันหน่อยว่าอ๋อมันรูปแบบประมาณนี้นะครับมีไฟนะครับสีฟ้าแสดงการใช้งานเปิดเครื่องอยู่ก็ถือว่าไม่รบกวนสายตาจนเกินไปส่วนตัว packaging เองนะครับก็ต้องบอกว่ามาพร้อมกับตัวกล่องลูกฟูกปกติแหละแบบนี้เลย ก็ดูธรรมดาเนาะแต่ผมก็ไม่ติดอะไรอยู่แล้วมันไม่ได้ใช้อะไรกับตัวกล่องอยู่แล้วนะครับภายในเองเนี่ยเขาจะให้สายตัว DisplayPort to DisplayPort เนี่ยมาให้1เส้น ถ้าใครอยากจะใช้ HDMI ก็ต้องไปซื้อแยกเอาเองนะ และนะครับในส่วนของตัวสายไฟเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของตัวอะแดปเตอร์ก็จะเป็นเรื่องของตัวแปลงไฟเนี่ยจะอยู่ด้านนอก เป็นตัวอะแดปเตอร์ขนาดเล็กนะ ก็ถือว่าใช้งานได้อย่างก็ไม่ลำบากอะไร เป็นเรื่องปกติของ Monitor ช่วงราคานี้สำหรับพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับก็ถือว่าครบครันมาประมาณหนึ่งนะครับ มีในส่วนของตัว DisplayPort เนี่ยมาให้เป็นแบบเวอร์ชัน1.2 ก็ถือว่าโอเคและในการใช้งานต่อจอ 4K 60 Hz ในการดู content ในการเสพงานสร้างงานต่างๆนะครับ หรือว่าจะต่อเป็น HDMI ก็ได้ ก็จะมีเวอร์ชันนะครับ 2.0 1 ช่อง แล้วก็จะมีเวอร์ชัน 1.4 2 ช่อง ซึ่งถ้าผมแนะนำนะ ก็อย่าเผลอไปต่อช่อง 1.4 ก็พอ ต่อแค่ 2.0 เพื่อการแสดงภาพที่มันแบบได้ 4K นะครับที่ frame rate 60 เฟรม ถ้าไปต่อ 1.4 เนี่ยมันจะเป็น 30 เฟรมนะครับ แล้วก็เรื่องของการแสดงภาพเนี่ยสีมันก็จะ drop ลงไปหน่อย นอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็จะมีเรื่องของช่องต่อ AUX ภายนอกนะครับ อย่างเช่นเราต่อสัญญาณ HDMI เข้ามา มันมีเสียงได้ไง เราสามารถต่อตัวจอเนี่ยไปเป็นลำโพงได้เป็นต้น โดยรวมนะของดีไซน์นะครับ IPASON ก็จะประมาณนี้ แต่อีกนิดนึงที่ผมชอบก็คือหลายคน ขาตั้งมันดูธรรมดาไป เราเปลี่ยนได้ไหมเฮ้ยสามารถใช้ arm นะครับที่จับโต๊ะเนี่ยยึดได้ ตรงเนี้ยจะแก้ pain point เลยทำให้เราเนี่ยสามารถปรับหน้าจอเนี่ยหมุนก้มเงยตาม arm ของเราเนี่ยแล้วแต่เลย อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมว่าโอเคนะ กับการที่บางคนเนี่ยต้องการให้หน้าจอเนี่ยมีการยืดหยุ่น หรือว่า adjust ได้มากกว่านี้นะครับ สำหรับผลการทดสอบนะครับ AdminPong เองก็ได้ลองใช้งานให้มันหลากหลายนะไม่ว่าจะเป็นการดู YouTube ดู Netflix นะครับหรือว่าทำงาน Creator ต่างๆนะครับแล้วก็ทดสอบด้วยเรื่องของตัวค่าสีนะครับผ่านทางตัว Spyder X Elite Analysis ออกมาว่ามันมีค่าขอบเขตสีตามที่ทาง DEVA เขาเคลมไว้ไหมเขาเคลมว่า sRGB 100% เนี่ยเฮ้ยทำได้จริงไหมจริงนะครับ sRGB 100% คือทดสอบครั้งแรกนี่คือว้าวนะ ไม่พอนะครับ Adobe RGB 86% ตัว DCI P3 94% น่ะ คือแบบ Monitor ราคาสูงกว่านี้เยอะกว่านี้นะครับ ยังทำได้ยากเลยนะ แต่ตัวนี้ทำได้ว้าวมากๆนะ ต่อมาความสว่างสูงสุดของตัวหน้าจอนะครับ จากเครื่องวัดนะ อยู่ที่ 314 nits ก็ถือว่าสว่างเพียงพอต่อการใช้งานภายในห้องแน่นอน แต่มันก็ถืออาจจะไม่ได้สว่างถึง 400 nits แต่สำหรับผมเองคิดว่ากับราคานี้นะ โอเคแล้วนะครับ ถัดมานะครับ เรื่องของความสม่ำเสมอของการแสดง backlight ไฟข้างหลังเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าตรงขอบหน้าจอนะครับที่มีอยู่สูงสุดเนี่ย 12% 11% เนี่ยก็ถือว่าสูงหน่อย แต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้แหละนะครับชนะด้วยราคาอีกแล้ว แต่ก็ต้องทดสอบให้ดูกันไป ค่า Delta E นะครับค่าสีเนี่ยเฉลี่ยแล้วนะครับอยู่ที่ 1.39 ผมว่าก็ถือว่าทำได้ดีแล้วแหละ คือต่ำกว่า 2 เนี่ยสอบผ่านทั้งหมดแล้ว สรุปนะครับคะแนนรวมทั้งหมดในทุกๆการทดสอบ gamut white point contrast นะครับนู่นนี่นั่น overall rating เนี่ย 4 คะแนน <laughs> ผมว่า 5,500 บาทเนี่ยไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดเยอะ ประเด็นคือของหมดหรือเปล่ามากกว่า สรุปรีวิวนะครับสำหรับ IPASON Monitor 4K ตัวนี้ราคา 5,580 บาท ถามว่าน่าซื้อไหม ผมซื้อมาใช้งานเองแล้วนะครับ น่าซื้อสิ คือราคาเนี่ยมันได้สเปคฟีเจอร์ทุกอย่างมันโอเคหมดเลยอะ่ะ ผม happy หมดเลยนะครับ แม้ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็น Monitor ที่ perfect แต่ในราคา 5 บาท ผมว่าคุ้มค่ามาก ๆ แล้ว อย่างไรก็ตามผมเองเนี่ยก็ใช้นะครับ Monitor Dell UltraSharp 2723 QE อยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แล้วผมต้องการ Monitor ต่อแยกอีกอันหนึ่ง ซึ่งทำให้ผมได้มีโอกาส compare กันอย่างแบบ side by side เลยนะ ก็ต้องบอกเลยว่าสีสันแม้ว่าจะเป็น sRGB 100% ก็ตาม แต่ในการใช้งานจริงๆเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามุมมองเนี่ยมันยังเป็นรองของตัว Dell อยู่ อาจจะเป็นของตัว panel ตรงนี้นะครับพื้นผิวของ panel เอง แล้วก็ความดำลึกเนี่ยยังสู้ Dell ไม่ได้ ซึ่งผมก็คิดว่ามันเป็นเรื่องปกติเนาะราคามันห่างกันต้องประมาณเกือบๆ4เท่าตัวนะครับหรือว่าอื่นๆ อย่างเช่นฟีเจอร์ต่างๆ มากมายกันเป็น USB-C hub มันไม่มีนะครับมันเป็น Monitor เฉยๆ แล้วก็งานประกอบวัสดุการ adjust เนี่ยมันก็ ธรรมดา นะครับซึ่งผมมองว่ามันก็ สมราคาแล้ว แล้วก็เหมาะแหละกับคนที่ต้องการ Monitor 4K สีดี สักอันหนึ่ง ไว้ต่อโน้ตบุ๊กไว้ต่อ PC ทำงาน Content Creator หรือแม้แต่เอาไปเล่น Facebook ดู Netflix ผมว่าก็ถือว่าน่าซื้อมาก ๆ แล้วจริง ๆ ส่วนนะครับตัว DEVA เองเนี่ยที่เป็นร้านในการจัดจำหน่ายเนี่ยผมเองก็ทำการบ้านมาแหละว่าเฮ้ยมันโอเคไหมนะครับเขาก็ขิงเอ้ยเขาก็เคลมไว้เลยนะครับเขาเนี่ยไปนะครับร่วมทุนนะครับกับทาง IPASON ที่เป็นบริษัทของจีนเนี่ยที่ยิ่งใหญ่นะครับมูลค่าเป็นแบบ 50,000 ล้านเลยเหรอ Colorful อีกนะครับ 80,000 ล้านนะครับอันดับหนึ่งในจีนโดยถือหุ้นร่วมกันเฮ้ยเขาเอาจริงเอาจังนะครับแล้วก็มีการนำเสนอสินค้าเกี่ยวกับตัว DEVAIPASON เนี่ยอีกมากมายเอ้ยตรงนี้ผมก็โอเคนะคือ DEVA เองเนี่ยก็ อยู่กับวงการคอมพิวเตอร์ไทยมานานแล้ว ฉะนั้นเนี่ยผมก็เชื่อมั่นนะว่ายังไงเขาก็ไปต่อ บางคนอาจจะบอกว่าราคาถูกแบบนี้มันจะใช้งานได้นานหรือเปล่า เฮ้ยผมว่าเขาต้องการอยู่แบบยั่งยืนนะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเราเนี่ยไม่ได้แบบติดใจว่าต้องเป็นแบรนด์ตลาดนะครับ ก็ให้โอกาสทาง DEVA เขาได้นะ เพื่อที่จะได้พิสูจน์ตัวเองว่าของอ่ะมันดีอยู่แล้ว ราคามันก็ดี แต่เรื่องของ service อื่นๆหลังจากเนี้ยเขาจะทำได้ดีไหม เพราะว่าอุปกรณ์ไอทีเนี่ยมันไม่ใช่ขายแล้วจบกันไป มันต้องมีการ support อีกกรณีที่มันเสียในช่วงระยะประกันนะครับ อันนี้ก็รอลุ้นกันไปนะครับว่าเขาจะทำได้ดีแค่ไหน แต่ส่วนตัวผมเอาใจช่วยนะ เพราะว่าทำให้เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆเนี่ยมีโอกาสได้เลือกซื้อสินค้า IT ในราคาที่ถูกกว่าปกติในช่วงนี้ที่บางคนเองก็ถือว่าราคาสินค้า IT มันขึ้นนะเนาะแต่ว่าทาง DEVA เนี่ยสามารถทำราคาได้ดีนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่ามันก็จะมีข้อจำกัดอื่นๆ ที่ผมว่าพอเจอราคานี้เข้าไปก็โอเคซื้อได้นะครับสำหรับ Real Review นะครับ IPASON จอ 4K ตัวนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกัน เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับหน้าจอตัวนี้ก็มาบอกกันได้ ใครใช้กันอยู่แล้วมาช่วยรีวิวกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้เอ็นโป้ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ชวนพูดชวนคุยกันได้นะครับ สวัสดีครับ